อืม
ยาก
มาไฟเฮากะเต็มทงเต็มกระต้าทุกคนเมื่อวันนี้
กระตุกสุดเป็นหัวเดี๋ยวเลยไม่เอ้ยเฮามีขีดนี่นะยามันบ่
สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้า มื้อนี้น้อยสิมาแกงเห็ดระโงก คลิปนี้ก็เป็นคลิปแต่เหิงเนาะทุกคน แล้วน้อยหากก็มาตัดลง
นี่เห็ดละโงกออกขาวออกมาทุกคน ตัวเมื่อคืนนี้แน่ ตัวบ่ควาเอาเช้านี้แน่ หลายเติบ จะเลาะก่อน เลาะขี้ดินเนาะ เป็นบ้านมันบ่ยอมอันนี้ทุกคนบ่แม่นขี้ดินมันเป็นหมองๆนี่ก็เอ๊ะคลุยอยู่เมื่อซื้อเฮาล้างน้ำเกลือเด้อทุกคนมันบ่ยอมแต่อันนี้เสียบ่แม่นขี้ดิน อันนี้นะ มันเป็นสีมันพอเฮาเอาแต่เมื่อคืนนี้เด้ สีมันเลยเป็นอย่างนี้เห็ดละโงกขาวตัวนี้นะผ่าก่อนผ่าผ่าผ่า งามดีแบบนี้เจ้ะ ละโงกแดง ละโงกเหลือง ละโงกขาว แกงหอยบ่เฮ็ดเผ็ด แกงเห็ดบ่เฮ็ดเค็ม กาบสองดอก โอสิเคอพนังตู้ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนสาตุลาเบิ่งค่ะ เบิ่งเฮ็ดเฮาก่อน อืม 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 แกงเห็ดละโงกเฮา สุกแล้วทุกคน อืม แกงเห็ดละโงกแซ่บๆน้อยมักกินได้ทุกคนเลยแกงเห็ดละโงกนะ ผู้บ่มักก็จะคิ้ว คิ้วๆ ถ้าน้อยสิแซ่บ ฮ้อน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  เต็มถ้วยเลย มาเด้อทุกคนกินข้าวเช้านำกัน
เอามานะเพิ่นตุ้งนางอะนะ
แกงเห็ดละโงกแซ่
มาทำไม
ไปเช่าเมมันน่ะ
บๆนี่ส้มผักเส้น
ไปหาลุงไม้กับสาวเป้
เขียนแห้ง
กินหรือบ่ ดีมึงกินบ่ เอาข้าวเอาข้าวตำแจ่แมงดาก็โอ้ยมันมาโบโบ
อืมเกะหัน
มาข่าวเจ้า โคตรแหละ
นี่ก็มันยำกลับเนี่ย
บ่เละซ้ำ แจ่แมงดาจำลงมาต้มหมูแซ่บ
กินไม่ดมละ
แซ่บจ้า
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน
ฮารุรานเจ็บตาสาธุ
เมื่อบ่ายนี่นะ กินกับบุกินได้เฮาอยู่อยู่หันนะ
ก็ยานว่ามึงคอยลูกคอยเราบ่เคย
ไปข้อกับบ่ได้
เยอะมัน
เยอะสำเร็จก็อดเอาให้เฮาอยู่อยู่หาหันนะ
เป็นบ้า
ถ้าเฮาย่างเอาออกไปไกลไกลพอแล้วมันจะค่อยมา
เดี๋ยวมันไปนั่งอยู่ในนั้น
นั่งเบิ่งหมู่กินข้าว
ปูหันนะ กินดอกอยู่นี่กะเขาว่าบุรุษเสือกก็พูดดู เป็นบางโซ่ใช่ป่ะ
กินข้าว
อืมแซ่บๆทุกคน กินครั้งแรกของปีก็ว่าแม้แต่ปีนี้ถ้าได้กินแกงเห็ดละโงก
กินมาแล้วอีสานอะไรจริงจังอ่ะ
เพลนอนละเฮ้ยบ่ยกข้าวบ่เฮ้ย
กินละ
กีฬากินพี่เด้อ
กินคู่สิงฟ้า
โอ้กินโคชิ้นควายได้อาหารดีแท้มื้อนี้น่ะ <laughs> กินข้าวแล้วแล้วก็สิขึ้นไปต้มมะม่วงอีกทุกคนเอ้ย
บ่ได้เรื่องบ่เอ็มาโขมมงอะไรใส่เด้
อืมคืนนี้กาต้มพอมันสุกบ่ทันได้แห้งมื้อนี้มื้อมื้อจังแห้งจักบ่
สิได้บ่อีกค่ะ มาหับมันไม่ได้ย้อนแล้วพอได้บีมาโขมมงนี่ก็
ขึ้นไปต้มมะม่วงไว้อีกก่อน
มีเช้าบัวน้ำแล้วมาโขมมงนะ
ครับเที่ยวเฮาไปเจาะเบ้อยู่ไห้แน่บ่ตัดก่อน
พูดตีมันแทงลงแทงลงเลย
ทันได้แห้งได้ ตัดไว้
อืมเขาท่องก็แหละเจ้าชอบมึงแหละพูดอยู่ มามาโมงน่ะ
กระโตกสิเป็นห้อยนั่นแหละแม่เอ้ยเฮาเอามีดขีดนี่นะย่ามันบ่ กระโตกสิเป็นห้อยนั่นแหละเฮาเอามีดขีด เหนือบ่ล่ะ เพนน้อยเพนเยอะปนกัน
โอ้ยป้าป้าปีปีไปเลยไง นี่แหละแกเอามัดแผ่นมัน
มงกระโสอันนี้ มีเสียงรบกวนเด้อทุกคนนะสาวสีเข้า หาวต้มมะม่วงกระโสนี่แห้งเพราะจังต้มมะม่วงไข่นะ อันนี้มะม่วงไข่เต็มหม้อเยอะนึง ลิงโอ้เบาลิงนี่เฮ็ดไม้ขลุ่นมา เต็มเชื่อมันดอนเชื่อมือทุกคนเลย นะเอาไม้อันการเผา มาขลุ่นมาจังยาวจังบ่โดนเชื่อมือแล้วน้อยเอาโบกมาแล้วโดนเชื่อมือเจ็บเบิด อ้าวพอเบาลิงขลุ่นเปลี่ยนเปลี่ยนกันมือแล้วกันทุกคนเลย คนมะม่วงกะหังก็ได้หม้อนึงทุกคนเลยยังหม้อนึงบ่ทันได้แห้งสตุรากับบ่ลิงว่าโซนมาเอามาไฟไปสั้น ตอนนี้เขามาหอดละที่รถจักรมา อืมมันต้นประชันก็งามมาดิ เขียวคุ้มอยู่ ผู้เอิ้นเอิ้นบอกประชันนะกินประชันปลูกมันต้นอยู่พูด มีก้นบ่หมด ผู้มันไฟเรากะอยู่ฝะผายฝะนะ ฝะผายบนเฮาตึกกุ้งมื้อนั้นละ ผายนี่แหละเฮาตึกกุ้งมื้อนั้น เอาลิงกับสัตว์ตัวลายยางก้อนละ สบายดีตัวล่ะ
สบายดีทุกคนวันนี้เรามาเอามาไฟ
โอ้บอลิงขึ้นเลย โอ้มาไฟประชันกระดกอะไรเนาะอำยางอยู่หน้ามันล่นกะกองกับพานอยู่ ประชันว่ามันล่นมันเตะมาแล้วว่ะ
เริ่มดูกันจ้า
ดกอะไรอโหลดอะหน้ามันล่นนะเย็บดินกับโบคุ้ง
มาสิวะแซ่บ
อืมจนเบาบางอยู่โคกมันนะ มาไฟประชันกะหวานไหนทุกคนเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ อืม
อืม
มาเด้อทุกคนเด้อขี่มันไฟน้ำกัน
หวานใช่มาไฟเฮา ดีบดีหวานก็มาไฟเฮาอีเนาะ
อืม
อืมเก็บเอาตัวมันร่นนี่กันฮะ
อืม ทำไมแล้วถูกกัน
อืมเสียดาย
เอามากินของข้าวซู มีสายซื้อได้ยังไงเลยนะ
ว้ากล่องกับผ่านอยู่
โผล่ส่งนะเอ้ย
งามมาดิชุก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 อยู่นะพี่ได้ดิ้งตัวนี้นะลิง
เอ้ย
ถึงบ่ลิง
นะเอ้ยอยู่ตรงนี้เอ้ย
หน้ามันหล่นมาแล้วนะเลยแต่ก้างขย่างอยู่ แต่ก้าวนอเมน้อยมาโคตรเมน้อยมากกับพระชันมือนั้นนะ
ที่นี่ นี่นี่
ปิดปุ่มปิดปุ่มอยู่อะไรเงี้ย
หาเอายกยกเลยไม่ง่ายดิเอาหกกระตาได้อันนี้
ไม่เอาถึงเลย
เห็นแล้วนะยายสุ
ปีอะไรเนี่ยลิงหน้างามแท้ นะยังอยู่อยู่ป่ายสิยังดกอยู่ปุ่มปุ่มเยอะได้ลิงก็ป่ายจะได้
นี่เอ้ยโผใหญ่นี่เอ้ยมานี่ว้ายหวานปึ๊บเอาโผใหญ่ก็เลยเงินยอดใหม่ไปบ้านเออโอ้ยตกตก
นี่
โอ้ยเอาแย่ได้เหรอสาวดิวัดเจ้าลิน
อืม
วัดกังฟูคุณด้าโอ้ย
หน้างานนั่นดกนะ
อร่อย
อืมงามมาดิ
งับ
นะ ทุกคน เต็มกระตาแล้ว
เดี๋ยวเอาพามาท่าเอาอย่างนี้ เป็นชี้ให้นกนี่ ดึงเอากระบอกฟันมา
สะโอนน่างามดี อืม อืม เต็มกระตา เต็มกระตาแล้วทุกคนอือ
อีแบบนี้มากคือเป็นปีนี้ เป็นปีเป็นโง่
มันสิเฮ็ดแต่กระตานี่เลย
พอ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 
พอแล้วมาไฟเฮากะเต็มทงเต็มกระตาทุกคนเมื่อวันนี้ อืมเต้ งามมาดิ กองกับพานด้วยนะขี้ดินนี่ก็ฮะเหยียบดินกับบุคุ้ง ยังหลายอยู่ยังสลานอยู่ ดกจับเจอเป็นงอนอยู่ มามาเหี่ยวกระเดงสาลั่นอยู่หวานบ่ลิงมาเหี่ยวน่ะ
พวกนั้นบหวาน
เอาให้ได้
พวกนั้นบหวาน
มาเหี่ยวกระดกอยู่ได้นะ มาเหี่ยวกะมอลิงขึ้นเอาอิ่มคักทุกคนอิ่มจนอ้ำ หวานแซ่บ มาเหี่ยวอยู่หน้าเฮาบ่ทันได้สุก
คนน่าจะ
มาเหี่ยวมาไฟ งามมาดิ อ้าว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  ขาเมอร์บอลิงครับบอลิงเยอะครับทุกคนเลย ผ่าแฮนลาโคนี่กับรับร้อย
เอ้ยเจ้ากี่ใจได้ไอเอ้ย
นองน้ำกับนองน้ำพะนะ
เจ๋เลย ผัดตกน้องน้ำเลย
ลีกไปหิบนี่เออไปมานี่ นี่ก็ไปนี่ เออ
มีรถไปเลย
มาเอาเถิดแล้วก็เฮาจะมาตะมะม่วงก่อนบัดนี้นะ มะม่วงเฮาก็แห้งละ ตัวนี้แม่นมะม่วงกระโส มะม่วงไข่แล้วยังบ่ทันแห้ง เฮาจะตะซื้อบ่ตรงเลงบ่ตรงเลงก็ห้าวแล้วทุกคนเอ้ย เอามาแล้วเสื้อตู้เย็นไว้แต่มื้อนั้นนะได้หลายมื้อละ แม่น้อยเอามาฮื้อ มะม่วงแผ่นเฮาทุกคน อันนี้จะเพิ่นลืมนะ เฮ็ดบ่หรือมะม่วงอันนี้กะ สามกระตุก ตะมะม่วงไข่ไว้แล้วแล้วหน่อยก็เฮาไปเจาะเบ้อยู่ไห้ก่อนบัดนี้นะทุกคนเอ้ย บัดแล้วก็เอาออกมาแล้วก็ ต้มมะม่วงไข่นั่นอีมะม่วงไข่นั้นก็ทันได้แห้ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจละน้อยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย